ใครเป็นแบบนี้บ้าง ฟังอังกฤษก็พอเข้าใจได้นะ รู้เรื่อง แต่พูดไม่คล่องสักที ทักษะภาษาของคนเราฟังพูดอ่านเขียนเนี่ย มันจะถูกแบ่งเป็นสองฝั่งด้วยกันค่ะ Input คือการรับสาร และ Output คือการส่งสาร ปกติเวลาเราเรียนเนี่ย ถ้าเราเน้นรับข้อมูลเข้าไป ฟังเยอะอ่านเยอะ แต่ไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้ ไม่ค่อยได้ออก output ไม่ได้พูด ไม่ได้เขียนบ่อย มันเหมือนไม่ครบจบ cycle ของการเรียนภาษา เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือการเพิ่ม output นั่นแหละค่ะ โดยไม่ต้องรอให้ถึงสถานการณ์ที่ต้องใช้เลย แต่สร้างโอกาสให้ตัวเองได้ฝึกใช้บ่อยๆ ค่ะ จะอัดเสียงตัวเองพูดหน้ากระจก ใช้แอปพลิเคชัน คุยกับ Siri คุยกับ ChatGPT หรือหา English Buddy คนที่เราสามารถฝึกคุยเป็นภาษาอังกฤษด้วยได้ ลองเลือกวิธีที่เราชอบที่เราทำได้ซ้ำๆสม่ำเสมอดูค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากฝึกด้วยตัวเองเปล่าเปลี่ยวใจ มาจอยกับพวกเราใน twenty-one Day English Transformation รุ่น หก ได้ทำกิจกรรมฝึกภาษาสนุกๆ ตลอด ยี่สิบเอ็ด วัน และหมดปัญหาไม่รู้จะฝึกพูดกับใครไม่มั่นใจ กลัวผิด One month speaking practice session ฝึกพูดคุยโต้ตอบจริงกับ facilitators แบบไม่จำกัดจำนวนครั้งตลอด หนึ่ง เดือน เรียนกันสดๆ สิบ บทเรียนผ่าน Facebook Live สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามและสมัครได้ที่ LINE at ฝรั่งอั่งม้อเลยนะคะ That's it for today. Bye.